Honda Accord งูเห่าครับ ปี สองพัน สีสันรอบคันสวย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีริ้วรอย บ้างนะครับ ตามการใช้งาน มีรอยบุบยิ้มนิดนึงครับตรงนี้ ไม่มีผลต่อการขับขี่นะครับ รถเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ภาษี หกหก ภายในเบาะหนังนะครับ มีขาด มีแตกลายงาบ้างนะครับ ตามสภาพการใช้งานเลย เกียร์ออโต้ แอร์หนาว กระจกไฟฟ้าใช้ได้สามบาน ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ มานี่เลยรอบตัวยังดูดีอยู่นะครับ สวยๆเลย รอบตัวถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ เล็กน้อยครับเรียวรอยตามการใช้งาน ใช้สองระบบนะครับ เบนซินบวกแก๊ส Lpg ลงเล่มเรียบร้อย ครับนี่ มีริ้วรอยบ้าง เครื่องดีครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ รถขับขี่ไกลสบายครับ ความร้อนนิ่งๆ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับ ผมว่าสวีทโฮมปาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ ลองดูลองชมดูครับ